นครปฐม เป็นอู่อารยธรรมสำคัญที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวว่า เมืองนครปฐมเป็นเมืองเก่าแก่ มีความเจริญรุ่งเรืองมานับตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมิ และเป็นราชธานีสำคัญในสมัยทวารวดี นครปฐมจึงเป็นศูนย์กลางของความเจริญ มีชนชาติต่างๆอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งเป็นแหล่งเผยแพร่อารยธรรมจากประเทศอินเดีย ซึ่งรวมทั้งพุทธศาสนา ต่อมาได้เกิดความแห้งแล้งขึ้นในเมืองนครปฐม เพราะกระแสน้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองเปลี่ยนเส้นทาง ประชาชนจึงอพยพไปตั้งหลักแหล่งอยู่ริมน้ำและสร้างเมืองใหม่ขึ้นชื่อนครชัยศรี นครปฐมจึงกลายเป็นเมืองร้างเป็นเวลาหลายร้อยปี จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะที่ยังทรงผนวชอยู่ ได้ธุดงค์ไปพบพระปฐมเจดีย์ และทรงเห็นว่าเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ไม่มีที่ไหนเทียบเท่า ครั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงครองราชย์จึงโปรดให้ก่อเจดีย์แบบลังกาครอบเจดีย์เดิมไว้ โดยให้ชื่อว่าพระปฐมเจดีย์ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เริ่มก่อสร้างทางรถไฟสายใต้ผ่านเมืองนครปฐม ซึ่งขณะนั้นยังเป็นป่ารก พระองค์จึงโปรดให้ย้ายเมืองจากตำบลท่านาอำเภอนครชัยศรีมาตั้งบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์ เหมือนเช่นครั้งสมัยโบราณ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้สร้างพระราชวังสนามจันทร์เป็นที่เสด็จแปรพระราชฐานและฝึกซ้อมรบแบบเสือป่า รวมทั้งสร้างสะพานเจริญศรัทธาข้ามคลองเจดีย์บูชา ตลอดจนสร้างพระร่วงทางด้านทิศเหนือขององค์พระปฐมเจดีย์และได้โปรดเปลี่ยนชื่อจากเมืองนครชัยศรีเป็นนครปฐม ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้ดำริจัดสร้างปูชนียสถานเพื่อเป็นพุทธบูชาและเป็นพุทธานุสรณียสถานแต่การจัดสร้างได้ชะลอตัวไประยะหนึ่งด้วยปัญหาด้านงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รัฐบาลในสมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เป็นนายกรัฐมนตรีได้รื้อฟื้นโครงการขึ้นและถือเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายที่รัฐบาลจะเร่งดำเนินการก่อสร้างอีกครั้งหนึ่ง การก่อสร้างพุทธมณฑลได้ดำเนินการมาแล้วเสร็จสมบูรณ์ในสมัยที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สถานที่ต่างๆที่กล่าวมานั้น ล้วนเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครปฐม ดังเช่นคำขวัญของจังหวัดที่ว่า ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตามแม่น้ำท่าจีน